โอ้โหแล้วถ้าสี่คนนี้มาเจอกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGพักสมองกับน้องปริม EP 266ปรบมือครับ3-0 คาบ้านเล่นไม่มีทรงเสริมทัพเป็นร้อยๆล้านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย3 นัดชนะแค่ครั้งเดียว และทีมที่มึงแพ้ก็คือลิเวอร์พูลไอ้คืนที่โดน 3-0 น่ะอินสตาแกรมเฟซบุ๊กโอ้โหแม่งโถมผมจัดมันเอาผมสุดโอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็แล้วปิม ไม่เป็นไรเชียร์ต่อไปถึงมันจะเป็นหมาแดงถือส้อมไอ้ปิมก็จะรักแล้วก็เชียร์มันตลอดไปกูจะรอวันนี้มึงกลับมาพังงาดเป็นปีศาจแดงตอนนี้เป็นหมาแดงไปก่อนแล้วกันมึง โอ้ยเจ็บอ่ะเข้าสู่รายการพักสมองน้องนี่ผมร้องไห้จริง ก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มารายการพักสมอง ไปโอ้โห กูเพิ่งดูมาเลยวันนี้ ได้ดูป่ะ ในโหนกระแสเนี่ยล่าสุดมาอีกแล้วคุณผู้ชมพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินคราชโอ้ยคือ เป็น EP แรกที่ผมดูของพี่หนุ่มไม่จบคือเราไม่สามารถดูให้มันจบได้มันรู้สึกเขินมันรู้สึกอายคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมเวลาที่เราเจออะไรที่มันแบบแปลกๆอะแบบล้ำๆอาจจะคำว่าล้ำดีกว่าเขาล้ำกว่าเราเยอะฮะ นั่งดูแล้วแบบหน้ากูแดงอะกูดูไม่จบ ก็ไปหาดูได้คุณผู้ชม ของดี โอ้โหแล้วถ้าสี่คนนี้มาเจอกัน ถ้าสี่ท่านนี้โคจรมาเจอกันเอาเหอะว่านี่เราจะไปอยู่โลกไหนกันเนี่ย แต่อยากให้มีนะพี่หนุ่มสักEP หนึ่ง ฮะ รวบหนุ่มฉกมือถืออ้างเสียพนันบอลแมนยู เอาแล้วไงเริ่มแล้วไงเริ่มแล้วไง เอาวะกูดูทรง part นี้แล้วอ่ะกูไม่น่ารอดนะ แมนยู5พาว เฮ้ยน้องการพนันเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วและสิ่งที่ไม่ดีกว่านั้นคือทำไมมึงถึงกล้าเล่นแมนยูในยุคนี้ ใจเองเนี่ยมันเหนือคนนะ พี่ชอบพี่รักแมนยูพี่ยังไม่กล้าลงมันเลยฮะ โอ้น้องเอ้ย คนกำลังโมโห แต่แป้นคือเดี๋ยวกูบอกมันให้ใจเย็นมึงอะเย็นอยู่แต่แบบแม่งกูเอ้ยไอ้เวนกูจะพิมพ์ว่าแม่งเอ้ยฮะ ไม่ได้จะพิมพ์ว่าแม่งกูเอ้ยฮะ กินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา โคตรแก่เลยมุกแก่จัด เอ้ยหญิงรู้จักชายรู้จักอันนั้นอับดุลนะ เมื่อตกหลุมรักย่อมหนักทั้งกายและใจ คือด้วยความรักอะเนอะมันบางครั้งมันก็แลกมาด้วยอะไรที่หนักๆอย่างเงี้ยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหนักกายหนักใจมันมีอยู่แล้วแค่เปิดอกแล้วก็คุยกันแบนเชียว ต่อน้ำหนักเยอะไปไม่ใช่มวยอะ ไม่ใช่มวยอะที่เขาจะมาต่อน้ำหนักกันนะ รอบหน้าขอรสหมูสับนะโยม เนี่ย โยมใส่มาอาตมาก็ต้องฉันนะเอ้าถูกไหมอะเป็นพระจะไปเลือกกินนะมันก็ไม่ได้อะมันก็ผิดกิจของสงฆ์อีกนะโยมใส่อะไรมามาม่าเกาหลีอย่างเงี้ยอาตมาก็ต้องฉันเด้อนึกว่าฉีดฟิลเลอร์ เปิดพื้นที่ฮิวใจครั้งใหญ่นรกฮะ เนี่ยใครกำลังหาพื้นที่ฮิวใจอยู่เหนื่อยกับงานเบื่อความรักหัวหน้าดานี่เลยเจอผมมาตรงโซนกระทะทองแดง เอาจริงไหมคุณผู้ชมผมเชื่อลึกๆนะผมว่าจะคิดไปคนเดียวนะเชื่อลึกๆว่า ยังไงยังไงพวกเราชาวช่องเราเจอกันแน่ในนรกก็ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งละวะ กู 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 มึงนอนทับที่กู จะนะผ่อน30 ปีจะช่วยผ่อนไหมที่มึงก็มาช่วยผ่อนแต่ชื่อเนี่ยมันชื่อกูมาหลอกมาหลอนมานอนทับธงทับที่เฮ้ยทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวันแล้ว หัวหน้าก็บ่นเมียก็กวนส้น จะหลับจะนอนเนี่ยมึงยังมาหลอกมาหลอนกันอีกเอ้ยบุญน่ะจะเอาหรือเปล่าเหนื่อยนะเหนื่อยกายต้องมาเหนื่อยใจกับผีอีกเหรอหัดสำนึกมั่งเฮ้ยโอ้เจอกันครั้งแรกเธอเอารถอะไรมารับเราอ่ะคลิกคลิกรถสีแดงๆที่มีม้า แบบนี้เหรอ นี่ไงรถสีแดงๆมีม้านั่งอยู่ใน ก็ไม่มีอะไรผิดเลยนะจากที่บอกอะมึงอย่าฝันไปไกลดิฟอร์รารี่เลยเหรอนี่รถแดงๆมีม้า มาจริงๆเลย <laughs> มาเป็นตัวนะไม่ใช่เป็นเม็ดอะไรอะ ออสรักดาวเงินเก็บขอดาวแต่งงานห้ามเอาออกมาใช้ โอ้ย นี่เจ้าของโพสต์เขาเขียนบอกเลยนะไอออสมึงขอดาวแต่งงานหรือยังกูหิวข้าวมากตอนนี้คือจะใช้ก็ไม่กล้าใช้เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าเรามองในแง่ดีอะออสกับดาวอาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้นะเขาก็เลยเอาเงินนี้ออกมาใช้ไงกูแบ๊วไหม แต่เอาความจริงแล้วอีดาวมีผัวใหม่ไปแล้ว3 คนไอออสเลยทุบเงินเก็บออกมาใช้ฮะ ผมรักคุณจริงๆนะให้ผมทำอะไรก็ยอมเลิกเล่าสิคะปะ มึงลงเหวไปปะพูดหาเลยไม่คิด <laughs> ใจเลิกเล่าเลยเหรอเฮ้ยน้องเอ็งขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เกินไปเปล่า เลิกเล่าของดีใครเขาเลิกกัน <laughs> ซัมซุงอันล่าง30นะ พวกมึงเน้นกูจังวะคนดูทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกมึงกูอยากจะรู้แค่นั้นนะเฮ้ยคือคนเชียร์แมนยูเนี่ยมีทั้งประเทศอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะเฮ้ยแต่รอบนี้มึงหนักเกินไปเปล่า <laughs> แล้วมีมเนี่ยเขาก็ทำเฉยๆมันผิดที่มึงไงโพมึงมีอะไรในใจปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ถ้าผิดคำสาบานขอให้ลูกช้างตายฮะเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยฮะกูเป็นลูกช้างเนี่ยกูเพิ่งเกิดเนี่ยอะแล้วกูผิดอะไรอะ <laughs> กูเป็นแค่ลูกช้างกูเป็นแค่ลูกช้างเอ้ยวันหนึ่งกูก็โตเอ้ยสาบานอะไรเออ โอ้ยน้อ ขับอยู่แถวไหนวะ กูอยากรู้ว่าขับอยู่แถวไหนกูพกค้อนสักอันนึง เห็นไหมเนี่ยเทนฮากมึงทำให้คนอย่างพวกกูเนี่ยพวก FC อย่างพวกกูเนี่ยกลายเป็นตัวตลกโดนล้อเฮ้ย เวทอย่าสงสารคนตายเลยแฮร์รี่ตอนนี้สงสารแฟนแมนยูเหอะ ไม่ไหวแล้วคนดูไม่ไหวแล้วหยุดเถอะจริงๆ 3-0 จบแล้วช่างมันเถอะขอโทษจริงๆอะไรที่เคยทำไม่ดีหรือเคยล้อใครไปเฮ้ยผมขอโทษผมไม่ไหวแล้ว แม่งอะไรอยู่ใต้เท้าเนี่ยเละเลยอ๋อ แมงยู แม่งเอ้ย คนดู มึงทำอะไรกันเนี่ย แล้วแม่งคาบ้านเลยอ่ะประเด็นนะไอ้เหี้ย แมงยู ซึมว่ะแม่งซึมเลย ไม่ได้เตรียมใจกะมาเจออะไรอย่างนี้เลย รถถังก็ดีกว่ามุกแมนยูไอ้เวนเลย กูพอแล้วกูขอละนะไม่เอาแล้ว บ่าย 35เป็นเวลากี่โมง ว่าบ่าย 35คุณผู้ชมมันควรจะเป็นบ่ายโมง 35 นาทีหรือบ่าย 35 นาทีฉันไม่ปัญหาระดับชาติเลยนะถ้าเพื่อนโทรหาเราอ่ะเฮ้ยบ่าย 35เจอกันเราควรจะไปเจอตอนบ่าย 1:35หรือว่าบ่าย 35วะนี่ไม่ปัญหาระดับชาติ เฮ้ย คิดอะไรเพลินไปหน่อย โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย ขอยืมทุกรูปเลยนะครับจะไปอวดเพื่อนว่าหวานใจไม่อนุญาตค่ะ แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไปเจ็บ ไอ้หนุ่ม เขาไม่ได้ชอบเองว่ะ 9.9 บอกเมียว่าซื้ออะแดปเตอร์ยี่ห้อโซนี่เขาแถมเกมวูคองด้วยนะตัวเอง มุกนี้พี่ชายคม มุกนี้พี่ชายคมไม่ได้ซื้อเครื่องเพย์ ซื้ออะแดปเตอร์เนี่ยเอามาชาร์จมือถือแล้วมันก็แถมวูคองมาด้วย เยี่ยม very good ชายอายุ 47 ปีที่เราเรียกว่าลุงชายอายุ 55 ปีที่เราเรียกว่าพี่ฮะ พี่หนุ่มอายุ 55 แล้วเหรอบ้า หนุ่มกันชัยเกิด 18 กรกฎาคม 2512 55 ปีพี่หนุ่มอายุเท่าแม่กูเว้ย แต่ลุงโทนี่มึง47เองเหรอ หลอกกูปะเนี่ย เลิกไม่ได้กำลังตามทุนคืน มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยจะเลิกก็ไม่ได้มันตามอยู่หลายเม็ดมันต้องสู้มันต้องกัดฟันนะอีกคนนึงมันจะเริ่มก็เลิกไม่ได้อะคือเราไม่ยอมให้มันเลิกอะเฮ้ยมึงได้แล้วมึงจะเลิกเหรอมึงได้แล้วมึงจะทิ้งเลยเหรอให้โอกาสกูตามทุนหน่อยเม็ดละ100เว้ย มะละกอคุณผู้ชมน่าจะปลูกแถวๆบางขวางอะ อร่อยแล้วส้มตำทีเนี้ย คิวว่าง1แถม1ครับคุณผู้ชมเอา ใครสนใจติดต่อเลยนะคุณผู้ชมนะโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ1แถม1สัก1ได้คิ้วถึง2ชั้นเลยนะจุดนี้ไม่ได้หาง่ายๆเลยสนใจติดต่อทักเลยนะครับผมที่แฟนเพจสัก1ได้ถึง2ครับ กูสงสารเจ้าของคิ้วเลย สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีครับพี่หล่อจังถูกใจหนู ครับคุยได้ไหม ได้ครับคอได้ไหมคะเอาไปทำไมครับจะได้เห็นหน้ากันไงคะได้ครับรอแป๊บนี่ไง ก็มึงอยากได้คอไหมเหรอ คอเลยไม่ได้ติดแขนติดมือคอ อ่ะ พักสมอง part นี้แต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มเปื้อนแก้มกันนะครับเรื่องแมนยูก็พอแล้วเนาะ คนเชียร์มันก็ท้อคนล้อก็เบาๆหน่อยนะปิมก็ไม่ไหวเหมือนกันช่วงหลังปิมก็ด่านะไม่ใช่ว่าปิมไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เอาอะไรกันเลยโอ้ ชื่นชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน part ต่อไปครับสุดหล่อ